สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับช่องยายไพรสี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพรสีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพรสีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพรสีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพรสีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพค่ะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ วันนี้มาเบิ่งตำไทยก่อนเนาะค่ะ ช่วงแลงๆเดี๋ยวยายไปเอาตำลาวมาฝากอีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะมาเว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะค่ะ มาเบิ่งจ้าสูตรนี้ว่าสั่นพี่น้องโอ้คันขยายก็ต้องขอโทษเด้อเลขเด่นล่างนะคะ พี่น้องงวดที่แล้ว งวดงวดที่แล้วเด่นหนึ่งนะคะ พี่น้องงวดนี้ฟันตัวเดียวสอง เก้าสอง เก้าสองห้าสองประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขเด่นยายไพ่ยังว่าได้เฮ็ดให้เลยพี่น้อง แต่ว่าเลขดับเฮ็ดแหละเนาะดับเจ็ดล่างเนาะของยายไพ่งวดนี้มาเบิ่งแนวทางของแอดวิรัตแนวทางเทิงบันพี่น้อง งวดที่แล้วเขาสี่สามงวดนี้เพิ่นบอกว่าสี่ตัวเดียวแคนๆได้พี่น้องค่ะสี่ตัวเดียวแคนๆว่าซั่นเอาผู้ใดมากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ เลขยายไพ่งวดนี้เด่นสาม เด่นสามมาได้บนล่างเด้พี่น้องงวดนี้ยายไพ่ฟันตัวเดียวแขนๆเลย เลขวิ่งมาได้บนล่างของยายไพ่เลยพี่น้องเด้อฟันสามตัวเดียวแขนๆบ่รู้ว่าสามผู้ใดตีดับบ่แต่ว่ายายไพ่ที่ฟันสามยายไพ่บ่เคยฟันเลขเด่นตัวเดียว บนล่างจักยายพี่น้องงวดนี้ มาชนกัน ฟันสามตัวเดียวแขนๆสิมาหรือบ่มาก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแต้มล่างสองแต้มสองตัวล่างว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าหนึ่งแปดกับหนึ่งเก้าว่าซั่นอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบอกว่าของขวัญปีใหม่ยายไผก็สิของขวัญปีใหม่ให้กันพี่น้องสิมาบ่มาบ่ฮู้แต่ว่าเด่นบนล่างตัวเดียวยายไผงวดนี้เด่นสามเด้อพี่น้องเด้อสามแขนแขนสิมาบนหรือสิมาบาง หรือสิมาบ่ส่งท้ายปีหกเจ็ดเนาะอันนี้สองตัวบนของอาจารย์ธนศักดิ์พี่น้องยายไผบ่ได้อ่านให้เด้อพี่น้องเด้อขยายให้นะคะ ขยายให้เต็มๆนะสออเด่นแนวทางเทิงเพิ่นเด้อพี่น้องนี่เนาะ ของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะค่ะเบิ่งแนวทางเทิงแล้วมาเบิ่งแนวทางล่างค่ะพี่น้องค่ะสองตัวล่างเนาะโอ้ยโทรศัพท์ยายไพเป็นอหย่างเนาะพี่น้องเอาสองตัวล่างพี่น้องแคปหน้าจอสำหรับแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะค่ะอย่าลืมนะพี่น้องยายไพบ่เคยฟันโตเดียวแขนๆจ้าเทียฟันมาได้บนล่างสามเนาะพี่น้องวันนี้สิมาหรือบ่มาเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางล่างระยะสั้นว่าสั้นพี่น้องมาเบิ่งเนาะค่ะงวดที่แล้วโลหกหนึ่งว่าสั้นงวดนี้เพิ่นบอกว่าห้าหกห้าเจ็ดหกหกหกเจ็ดว่าสั้นเอามากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้ค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอ่าลุงแป้นเนาะว่าว่าสองห้าเก้าห้าเก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดสองหกแปดสามตัวท้ายสี่ศูนย์เจ็ดและหนึ่งแปดเก้าแต่ว่าเลขเลขเด่นยายไพกับเลขฝันห่างหายโดนแล้วเด้พี่น้องยายไฟยายไพบ่ฝันโดนแล้วเนาะห่างหายโดนแล้วคืนนั้นฝันพี่น้องว่าขึ้นขึ้นบ้านเนาะฝันเพิ่นบอกว่าลูกลูกลูกก็สั้นลูกขึ้นไปซื้อเลขเดียวสิบ่ทันเพิ่นพะนะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าให้ซื้อหนึ่งศูนย์ก็เจ็ดศูนย์พะนะอันนี้ยายไพบ่ได้ฝันโดนแล้วเด้ออันนี้เป็นเพียงความฝันเนาะบ่ได้ฝันโดนแล้วก็เลยมาบอกให้ฟังเพิ่นบอกให้ฟ้าวลุกไปซื้อเลขมันสิบ่ทันพะนะหนึ่งศูนย์กับเจ็ดศูนย์เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางขนมไทยเด้อว่าสั้นเลขเด่นงวดนี้เก้าศูนย์กับเก้าสามเก้าห้าเก้าสองว่าสั้นมากระจวดจ้าได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะสามตัวของอาจารย์ธนศักดิ์บ่หลายคู่พี่น้องเนาะค่ะมีหนึ่งแปดแปด หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดหก หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์หก หนึ่งหกแปด หนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์หกมีสองหลอดยายไพบ่ได้เมาเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็หนึ่งหกหกนะจ๊ะเนาะบ่ได้ตาลายนะคะต่อไปเลยจ้ะแอดสิบเก้าแนวทางสามตัวแอดสิบเก้าเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วของเพิ่นเข้าแปดสี่สามงวดนี้ศูนย์แปดหก ศูนย์แปดเจ็ด หนึ่งแปดหก หนึ่งแปดเจ็ดมากระจวดสำหรับแนวทางสามตัวบนของแอดสิบเก้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าแอดรัชนกเนาะพี่น้องเนาะสรุปสองตัวล่างว่าซั่นพี่น้องค่ะอ่าเพิ่นบอกว่าเน้นๆสองเก้า หกเก้า ห้าเก้าและศูนย์เก้าเนาะตัวรองสองเจ็ด หกเจ็ด ห้าเจ็ดและศูนย์เจ็ดสำหรับสองตัวล่างชุดเต็มแอดรัชนกเนาะต่อไปเลยจ้าแอดหน้าล่างว่าสั่นล่างฟันเก่าตัวเดียวแขนๆสำหรับแอดหน้าเนาะล่างเด่นเก้าเนาะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งเด่นบนบัดเด่นบนแอดนาว่าสั่นเพิ่นบอกว่าเจ็ดกับแปดมาตัวใดตัวหนึ่งแนวทางเทิงแอดหน้าเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดกลมเนาะเด่นล่างมีอยู่สี่โตมีอยู่สองโตพี่น้องสี่โตพะนะเด่นเก่าก็ศูนย์ถ้าศูนย์มาศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์เก้า ศูนย์หกถ้าเก่ามาเก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหกและอ่า ยานมาเก้าสาม เลยยายไพเด่นสามบนล่างเก่ามาแห้งเก้าสามเป็นเลขดังซ้ำเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางขนมไทย สิบล่างเนาะพี่น้องเนาะสิบล่างว่าซั่นงวดที่แล้วให้หกงวดนี้ให้สองเนาะจ้ะเอามักตัวใดก็ว่ากันไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้บ่ได้เจตนามาหลอกลวงว่าซั่นแอดเลี่ยมละว่าเนาะเลขดับว่าซั่นงวดที่แล้วดับห้างวดนี้ดับแปดล่างเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเลขดับแอดเลี่ยมเนาะ ยายไพบ่ได้ไอหรือว่าบ่ได้อีหยังเลยพี่น้องแต่ว่า เสียงแหบ เสียงแหบเนาะค่ะพี่น้องบ่รู้ว่าเป็นน้ำหยังกินน้ำบักนาวหรือกินอีหยังแล้วก็แล้วแต่บ่ยอมเซาเนาะพี่น้องบ่รู้ว่าเป็นหยังต้องขอโทษขออภัยหลายๆเวลาอ่านอ่านคลิปแล้วก็เปล่งเสียงเนาะพี่น้อง เปล่งเสียงแห้งก็เป็นจังซี่ล่ะเนาะอันนี้หน่วยล่างว่าซั่นพี่น้องค่ะแอดเซนมีเนาะศูนย์ สอง หก หนึ่ง สามว่าซั่นค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะแนวทางล่างของแอดมังกรเมไลเนาะ เพิ่นบอกว่าเน้นหาเก้ากับแปดเก้าส่วนสองเก้ากับแปดหกเป็นตัวรองเน้นตรงตัวกลับเป็นตัวรองว่าซั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะไอ้ไอ้กิมเคยว่าซั่นหลักร้อยสี่กับสามเนาะค่ะหลักสิบศูนย์สองแปดหลักหน่วยหนึ่งหกอ่าศูนย์หนึ่งหกเนาะจ้ะเอามากระจวดจาดตามเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้าเลขติดล่างแอดนาคิโนเนาะเพิ่นบอกว่าแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองเลขติดล่างแอดนาคิโนมักแรงพอกันตำเล่าคือเก่าเนาะสองตัวล่างแอดตะว่าซั่นฟันหาแปดกับหกแปดว่าซั่นสำหรับแนวทางล่างเน้นๆแอดตะเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดชายกูลเนาะสิบล่างศูนย์กับสี่ว่าซั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ามาบาเพิ่นจับให้ล่างเนาะมีศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สี่ สองและสี่ ห้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าสายแลนสุโขทัยว่าซั่นเพิ่นบอกว่าหนึ่งมาแน่นอนหนึ่งหยังล่ะพี่น้องเอามากระจวดจ้าตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ชนแล้วยิ้มว่าซั่นพี่น้องค่ะมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าเด่นหนึ่งเก้าแขนแขนว่าซั่นพี่น้องเนาะ ชนหนึ่งเก้านะคะสำหรับสิบล่างสูตรนี้มีแอดนูน้ำนะคะแอดนูน้ำเทพชัยแล้วก็ เจาะเลขเด่นไทยลอตเตอรี่เนาะพี่น้องชนกันเนาะต่อไปเลยจ้า เด่นบนล่างแบบสี่โตเนาะจ้าสอง ห้า หก เก้าแอดคมเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งแบบสามโตเพิ่นบันเพิ่นบอกว่าเจ็ดศูนย์หนึ่งมาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าแอดวิรัตเนาะเด่นล่างเพิ่นนะคะสูตรนี้เนาะพี่น้องงวดที่แล้วเข่าหนึ่งเนาะงวดนี้เก้าสามหนึ่งว่าซั่นเด่นล่างเพิ่นเนาะค่ะ อีกสูตรหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะอีกสูตรหนึ่งนะจ๊ะสองสี่แปดหกอ่าสองสี่หกแปดศูนย์เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้แอดนางฟ้าราศีมังกรนะจ๊ะเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเด่นบนล่างตัวเดียวแปดงวดนี้เด่นหาหามาแต่ว่าหามาล่างว่าซั่นก็เจ้าว่าหาอีหยังก็ว่ากันไปตามสูตรเนาะอันนี้เป็นแนวทางของแอดลูกสายน้ำเนาะเพิ่นบอกว่าหนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดสี่มักกระจวดน้ำเด้อว่าซั่น อ่ะเลขทางขึ้นคางแรมเพิ่นเนาะจ้ะงวดนี้งวดที่แล้ว เข้าสามกับสี่เนาะงวดนี้สามสี่ห้าหกว่าซั่นมักกะจวดจาดน้ำเพิ่นมาเบิ่งค่ะแอดคู่เมืองเพิ่นบอกว่าสิบหน่วยบนระยะสั้นงวดที่แล้วให้สามงวดนี้ให้ศูนย์นะคะไปมักแอดคู่เมืองก็แคปหน้าจอได้เลยเนาะต่อไปเลยจ้าหลวงพ่อวัดป่าว่าซั่นล่างอย่างเดียวเนาะค่ะเด่นหาสองห้าห้าสองมักกะจวดเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแนวทางเดินดีว่าซั่นเพิ่นบอกว่าเก้ากับหกมาตัวใดตัวหนึ่งสิเอาอยู่บ่ว่าซั่นเนาะอันนี้เป็นแนวทางเลขดังมาจากไสว่าซั่นสามเก้าแปด สามแปด สามเก้าและเก้าแปดเนาะค่ะพี่น้อง หลักสิบบนแอดเวียงพิงเนาะค่ะเลขดับสิบบนเนาะดับเจ็ดว่าซั่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้านุ่มบอระบือเนาะค่ะพี่น้องค่ะนุ่มบอระบือเจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าหกและเก้าเก้าพักมาไผมักแนวทางนุ่มบอระบือแคปหน้าจอเนาะจ้า มาเบิ่งค่ะสามโตเลขดับเพิ่นเนาะค่ะสำหรับบะ ยออินเตอร์นะคะ แคปหน้าจอเลยนะคะดับสามตัวบนบ่าวไทยยอเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรทดลองสูตรใหม่เด่นบนล่าง นมสีเจ็ดพี่น้องหาเจ็ดเจ็ดหาตัวเดียวมากระจวดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งค่ะบนล่างเนาะมีชุดเต็มเพิ่นเนาะค่ะศูนย์ห้า ห้าเจ็ดและเจ็ดสองเนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ามาปิดท้ายด้วยแนวทางเลขดับบนดับบนเอชชนะพลงวดนี้ดับเจ็ดพะนะพี่น้องเอามากระจวดจาดใดเนาะค่ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพไม่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า